ครับพี่น้องครับ กับผมเป็นนาย Khon phonloka นะครับเนาะ ชอบทำการเกษตรเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้จะมาแบ่งปันความรู้ของผมที่มีเนาะครับพี่น้อง มาแบ่งปันเรื่องหยัง เรื่องการปลูกมะเขือเปราะและมะเขือเทศ และก็ปลูกถั่วเนาะครับพี่น้อง แล้วก็ปลูกเห็ด มีสามสี่อย่างที่ผมทำการเกษตรเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ตอนเช้าๆครับพี่ มื้อนี้อากาศดี ลมว่อยๆครับ มื้อนี้ครับ บ้านผมครับ อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะ ขั้นแรกผมสิให้มาเบิ่งบักถั่วที่ผมปลูกก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งว่าบักถั่วผมนี่สิเป็นฝักเป็นหมากได้ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับ บักถั่วปีที่ผมปลูกไว้ครับ ปลูกไว้กินได้ครับพี่น้อง อันนี้ปลอดสารพิษได้ครับพี่น้องเอ้ย ผมสิเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะครับเนาะ ปลอดสารพิษ พี่น้องสังเกตเบิ่งเห็นบ่ครับ นี่ๆๆ เพิ่นกำลังออกหลายนะครับ เป็นบักถั่วตั้งเนาะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้ผมปลูกไว้ก็บ่ได้หลายนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ สาดไปให้พี่น้องป้องปาย เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ๆๆ กำลังพอดีกินนะครับพี่น้องเอ้ย วันก่อนผมไปลองเอาไปจำหน่ายเบิ่งครับ เฮ็ดกำละ 10 บาทครับพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเหลือกินแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าเราปลูกกะประมาณบาง 20 ต้นก็เหลือกินนะพี่น้องเอ้ย เหลือกินเฮาก็เอาไปจำหน่ายได้เด้ครับพี่น้อง เป็นเศรษฐกิจพอเพียงครับ พอสิลุกย่างไปจักหน่อยให้พี่น้องป้องปายเบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย ช่วงนี้เนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ หมากและฝักเพิ่นน่ะพอดีตำเด้ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ สังเกตเบิ่งบ่ครับพี่น้อง โอ้ จังแม่นนะ อันนี้แหละครับ การทำการเกษตรก็คือกันนะครับพี่น้องเอ้ย เราก็เห็นแล้วว่าเพิ่นบ่ชอบอากาศแบบใดเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่ชอบอากาศที่ร้อนเกินไป เฮาก็ใส่น้ำทั้งพื้นก็ได้ เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมจะใส่ เห็นบ่ครับ ใส่น้ำทั้งพื้นนี่ แล้วก็กั้นคันคู เป็นคันคูไว้ครับ ปล่อยน้ำใส่หม่องนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่ได้เหิงได้ซึมเข้าไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอันบักเขือที่ผมปลูกไว้เนาะครับพี่น้อง ย่างไปเบิ่งนำกันก่อนครับ ปลูกไว้กินเนาะครับเนาะ บางทีก็งามแน่บ่งามแน่เลยแหละครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งบักเขือไปนำกันเนาะครับ สวัสดีครับ บักเขือผมนะครับพี่น้อง บักเขือผมก็ออกดกอยู่ครับพี่น้อง หมากก็ใหญ่เด้อครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ทางในนี่ เพราะว่าหยัง ผมทำแล้วผมก็ตกแต่งกิ่งไปพร้อม หลายๆคลิปหลายวิดีโอเนาะครับพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องป้องปายเบิ่ง ถ้าว่ามันดอก เฮาอย่าไปรดน้ำใส่ดอกเพิ่นได้ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ เวลารดน้ำนะครับพี่น้อง เฮารดทั้งพื้น ให้น้ำทั้งรากเพิ่นเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นเป็นหมากเป็นผล ถ้ามันลักษณะนี้ให้พี่น้องตกแต่งกิ่งเนาะครับเนาะ ตกแต่งกิ่งก็คือลิใบออกครับพี่น้อง ให้แสงแดดเข้าไปถึง เห็นบ่ครับ ผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง พี่น้องสังเกตเบิ่งดกขนาดใดครับพี่น้อง ผู้ข้างในผู้ มีแต่บักเขือครับพี่น้อง เบิ่งดูนี่ แม่นบักเขือทั้งนั้นแหละครับพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ครับ แม่นได้ครับพี่น้องเอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อครับเอ้ย บ่ได้ฉีดยาเด้อครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่
ๆ
อันนี้คือการปลูกทีหลังเนาะครับเนาะ เพิ่นกำลังใหญ่คือกันครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ตกแต่งกิ่งไปนำไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ เพิ่นกำลังเกิดพร้อมนะครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ อันนี้ก็มือใหม่คือกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าผมก็เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบซี้เนาะครับเนาะ มันจั่งดกเด้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่ มีแต่บักเขือทั้งนั้นเด้ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ สังเกตเบิ่งครับพี่น้อง ว่าผมเว้าเอา มีแต่บักเขือห้อยอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ผู้ฟังพุ้นครับ เดี๋ยวผมสิลุกไป พี่น้องเห็นบ่ครับ ผมจะปลูกเป็นแถวเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ปลูกเป็นแถวเรียงราย พี่น้องสังเกตว่าเป็นดอกเพิ่นจะออกหลาย เพราะว่าผมเปิด คล้ายๆกับเปิดอันนั้นครับพี่น้อง เปิดดอกออก ดอกก็คือการเด็ด หรือการใบนี่แหละครับ เอาออกจังซี่ ส่องไปถึงข้างล่าง ส่องไปถึงข้างล่างแหละ แล้วก็มะเขือมันสิออกดกเด้อครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเห็นบ่ ผมสิย่างมาฝั่งนี้เนาะครับเนาะ ย้านพี่น้องเห็นบ่ดีครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ที่ผมถ่ายทำนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง มีแต่บักเขือเด้อครับพี่น้องเอ้ย อันผมแนะนำหลายๆท่านเนาะครับเนาะ มือใหม่ก็ดี เห็นบ่ครับ ผมสิตกแต่งกิ่งออกจังซี่ มีเวลาผมก็บ่ได้ปลูกหลายครับพี่น้อง กะอันคลองหนึ่งหรือว่าแปลงหนึ่งเนี่ยผมสิปลูกอยู่หลายประมาณ 20 กว่าพุ้นแหละครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ปลูกไว้กินทีแรกผมว่าเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันหลายแล้วผมก็ต้องเอาไปขายนะครับพี่น้องเอ้ย เอาไปจำหน่าย เห็นบ่ครับ ผมสิเห็นเนี่ย นั่งลงก็ลิใบออกครับพี่น้อง มันสิยากพี่สัง เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เอาภาพแล้วยังบรรยายพร้อม มันเป็นติ่งออกมาจังซี่ก็ลิออกครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ เพราะว่าอันนี้นะครับ เพิ่นจะไปงำนะครับ งำบ่ให้ผลและหมากเพิ่นหน่วยใหญ่นะครับพี่น้อง เอาออกเลย นี่ๆๆๆ เห็นบ่นี่ ติดกันนี่ผมสิออกเลยนี่ เห็นบ่ ลิออกเลยนี่ เห็นบ่นี่ บ่ต้องไปย้านเด้ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่ พี่น้องนับเบิ่งดูบัดนี้ มีแต่บักเขือ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับ บัดนี้ที่นี่เขาก็ได้ผลผลิตครับพี่น้อง สังเกตฮอดข้างล่างพุ้นครับพี่น้อง เห็นบ่ ผู้ต้นเตี้ยๆก็เบิ่งดูครับพี่น้อง ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งตลอดเนาะครับพี่น้องเนาะ คันว่าผู้ใดเอาปฏิบัติก็คือได้เลยเด้ครับพี่น้องเอ้ย เคมีเฮาบ่จำเป็นต้องอันนั้นก็ได้ครับ เฮาปลูกไว้ประมาณบางบ่หลายต้นก็ เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมจะออกเลย เห็นบ่นี่ เคมีน่ะบ่จำเป็นก็ได้เนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเฮาใส่เคมีแหละครับ ผู้ที่ซื้อไปจำหน่ายน่ะ หรือซื้อไปกินน่ะ เพิ่นก็บ่ได้ปลอดภัยเด้ครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทุกมื้อนี่โรคภัยมันหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ ผมจะตกแต่งกิ่งให้สังเกตเบิ่งว่า เพิ่นจะโล่งครับ โล่งแล้วเพิ่นสิออกดอกได้บาดนี้ เพิ่นบ่กินทางใบแหละครับพี่น้อง เอาใบออกก็เด้ครับ เพิ่นก็เข้ามาหาทางผลแหละครับ ผลผลิตแหละครับพี่น้อง เบิ่งต้นนี้ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ต้นพุ้นน่ะ หมากนะ โพดแล้วพี่น้องเอ้ย ผมจะเฮ็ดให้เบิ่งจังซี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ดีอยู่บ่ครับพี่น้อง เบิ่งดูนี่ ลิออกจังซี่ เห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่ครับนี่ ผมเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผมก็อยากให้พี่น้องได้เนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาทำแล้วเฮาก็อยากได้ เหลียวเบิ่งครับที่พี่น้อง มาเบิ่งฟังเบิ่งก็ได้ครับ บ่แม่นผมเว้าเอาบักเขือผมนะครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ สาดไปซี้ยาวๆซะก่อนเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องป้องปายเบิ่งไปนำกัน ผมสิย่างไปในลักษณะนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย หลักเสานี่ผมทำไว้เพราะว่าเวลาผมรดเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ มันจะหนา หนาเฮาก็เอาออกได้ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ เอาออกเลยครับ เห็นบ่ มันจะมุง มุงแล้วแมลงเพิ่นสิไปซุกซ่อนได้ครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ แมลงเพิ่นสิเข้าไปซุกซ่อนในทางในนี่ เห็นบ่พี่น้อง เฮาก็เอาออกเลยครับ ให้แดดเข้าไปถึงครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ เริ่มจะโล่งนะครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ มาเบิ่งครับ บัดนี้บักเขือเต็มครับพี่น้อง มึงดูนี่ เห็นบ่พี่น้อง ปู้ มีแต่บักเขือเนาะครับพี่น้องเนาะ อันวิดีโอนี่ผมก็ถ่ายทำคนเดียวก็ทำยากแหน่จักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ด้วยใจรักเนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้คือทำการเกษตรแล้วก็อยากให้พี่น้องป้องปาย ผมสิย่างไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็เว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะครับเนาะ อันนี้แหละครับ หน้าตาคาดหน้าคาตาของนาย Khon phonloka นะครับเนาะ เกษตรกรไทยใจสู้เนาะครับพี่น้อง ทำมาผมปลูกตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเนาะครับพี่น้องเนาะ ได้รับผลผลิตหลายครั้งได้ครับพี่น้องเอ้ย ตอบโจทย์ได้ครับพี่น้องเอ้ย อันผู้ใดถ้าว่าผมเห็นผมปลูกแล้วเบิ่งทีแรกคือสิบ่ใหญ่นี่ครับพี่น้อง <laughs> ผมก็ทำไปเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ บักเขือผมนะ เบิ่ง ต้นเตี้ยๆหนึ่งครับพี่น้อง บ่ได้สูงเด้ครับพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ สูงอยู่บ่ครับ บ่ได้สูงนะครับพี่น้อง เบิ่งดูนี่ มีตั้งแต่หมาก เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ผมก็เอาแกลบใส่เนาะครับพี่น้องเนาะ เอาแกลบใส่กับพรวนดินเนาะครับเนาะ ตามธรรมดาเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ ต้นบ่ได้สูงนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่ง เห็นบ่ครับ ผมสิสักศอกลงไปดิ ประมาณบางศอกหนึ่งนี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งดูต้นหมากนะ หมากและผลนะพี่น้อง มาเบิ่งต้นนี้คือกันครับพี่น้อง นี่ต้นนี้ ต้นนี้ อันนี้ปลูก ต้นนี้ปลูกทีหลังนะครับเนาะ เห็นบ่ นี่กำลังออกหลายคือกันครับ อันนี้ปลูกที่ปลูกก่อนครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ยังหมากเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ ติดดินเลยครับพี่น้อง มึงดูนี่ พุ้นน่ะ สามหมาก สี่หมาก โอ้ย พุ้นดู เต็มไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มึงดูนี่ มื้อนี้สิได้เก็บเลยครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มันหลายเลยครับพี่น้องเอ้ย ปู้ สาดไปพุ้น โอ้ เต็มอ่อนตู้อ่อนต้านอยู่พุ้นน่ะ ต้นเตี้ยๆหนึ่งเลยครับพี่น้องเอ้ย มึงดูนี่ ต้นเตี้ยๆหนึ่ง มาเบิ่งฝั่งนี้ครับบัดนี้ มึงดูหมากปะนะครับพี่น้อง โอ้ย อดโดนอยู่ครับพี่น้อง มึงดูนี่ โอ้ เห็นบ่ครับพี่น้อง สาดไปภาพรวมเนาะครับพี่น้องเนาะ อาจจะเห็นดีหรือเปล่าก็บ่ทราบเนาะครับเนาะ เพราะว่าย่านมันแสงแดดเนาะครับพี่น้องเนาะ ผมมาทำมาก็ดีใจครับพี่น้องเอ้ย พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ เปิดใจนะครับเนาะ เรื่องทำการเกษตรนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ทำมาก็หลาย ก็เรียกว่าทำมาก็หลายเดือนแหละครับพี่น้องเอ้ย อันการปลูกนี่ก็คือประมาณ 3 เดือนแหละครับพี่น้องเอ้ย 2 เดือนกับ 2 เดือนครึ่งเพิ่นก็มีผลผลิตแหละครับพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเพิ่นเริ่มมีผลผลิตแล้วเพิ่นสิออกมาเรื่อยๆได้ครับ บักเขือนะครับพี่น้องเอ้ย ได้ยินอันผู้ที่เพิ่นเชี่ยวชาญเพิ่นเว้าเนาะครับว่าบักเขือเปราะนี่มันจะอยู่ทนอยู่นานเด้ครับพี่น้องเอ้ย ผมก็ว่าจั่งซั้นแหละครับพี่น้อง ผมก็เลย แต่ก่อนผมหันมาปลูกมะเขือเทศอยู่ข้างล่างนี่ครับเนาะ มะเขือเทศผมปลูกบ่ได้ครับ น้ำท่วมเบิดในบริเวณแถบนี้นะครับ ทางหลังผมนี่ ช่วงเข้าพรรษาน้ำมันสิท่วมเบิดได้ครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าช่วงนี้ผมจะเลยมาปลูกมะเขือเปราะลองเบิ่งนะครับเนาะ เพื่อจะได้ผลผลิตดีครับ แต่ว่าก็ตอบโจทย์สำหรับตัวผมเนาะครับพี่น้องเนาะ ตอบโจทย์อีหลีนะครับพี่น้องเอ้ย ทำมาก็ดี พี่น้องเบิ่งคือเห็นนี่แหละครับ ผมบ่ได้หลอกลวงหรือหยัง พี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งโลดครับ หมากถั่วได้ดก เอามาไหมครับ อันบักเขือได้ดกดกครับ ผู้ เห็นบ่ครับพี่น้อง ต้นบ่ได้สูงครับ ศอกเดียวครับพี่น้องเอ้ย ศอกเดียวที่ผมนี่ประมาณบาง 60 เซนครับพี่น้องเอ้ย ความสูงนะ แต่ว่าหมากนี่ติดดินครับพี่น้องเอ้ย ก็มาแบ่งปันความรู้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ก่อนสิทำก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับเนาะ ก่อนสิเตรียมดินเนาะครับเนาะ ก่อนสิปลูกก็ได้เตรียมดินใส่ปุ๋ยคอกเนาะครับเนาะ หว่าน เขาเรียกว่าใส่ปูนขาวนะครับเนาะ ก่อนสิทำก็ก่อนสิหว่านเฮ็ดหยังก็ดีครับพี่น้อง เตรียมดินให้เรียบร้อย ตากดินให้เรียบร้อย คันบ่มีเวลาก็เดือน คันบ่มีเวลาก็ 2 อาทิตย์นะครับเนาะ คันมีเวลาก็ 3 อาทิตย์นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ตากดินไว้เนาะครับเนาะ ตากดินให้มันแห้งได้ครับพี่น้องเอ้ย เวลาเฮามาปลูกแหละ เพิ่นจั่งบ่เป็นเชื้อรานะครับ เพิ่นจั่งบ่ตายครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเร่งรีบเกินไปแล้วบ่ได้นะครับ ปลูกเดี๋ยวก็ตายนะครับ เป็นเชื้อรา เชื้อราข้างล่างน่ะ เดี๋ยวมันก็ทำให้ต้นไม้ตายนะครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ พี่น้องที่เข้ามารับชม ถ้าว่ามีความรู้ก็แชร์ออกไปนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ สวัสดีครับ